วันนี้มันจะมารีวิวร้านเด็ดในจังหวัดปัตตานี อี พี ที่สองนะครับ Hari ni kami nak mari komen kedai makan hot best di Pattani be hak ni E P dua ni. คือถ้ามาปัตตานีเมื่อไหร่สามารถกดเซฟวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผม Kalau mari Pattani bila boleh save video ni be ni atau bagi makan banyak hak kami nak mari komen ni be. ถ้าใครมีร้านเด็ดๆสามารถฝากร้านได้เลยนะครับอ่าชื่อร้านพิกัดร้านและก็เมนูอาหารที่ร้านนะครับเดี๋ยวจะไปดูครับว่ามีร้านไหนบ้างนะครับ ร้านแรกคือร้านขนมโบราณนะครับ เป็นขนมอาเกาะใบเตยนะครับบางปูเป็นร้านกะมะนะครับทุกคนรสชาติจะมีความหอมนุ่มอร่อยนะครับ รสชาติแบบไม่หวานมากนะครับทุกคน แล้วก็ข้าวแบบข้าวย่างแบบสูตรโบราณนะครับ จะมีแบบอ่าไม้ฟืนนะครับทุกคน ก็มาร้านที่สองนะครับก็คือร้าน ส้มตำอ่าพิยุนะครับทุกคนใกล้กับแม่น้ำสับปะรังทุกคนจะมีเมนูหลายอย่างทุกคนจะมีส้มตำมีไก่ย่างนะครับ มีเหลาปูแล้วแบบ dah dah ajaแบบ dariแบบtu makan tepi pi sungai ni ni. Ha ni ni duk oleh bana Patani ni. Kita pergi kedai ข้าวมันไก่กะคุณไดni ni. Ni duk kat Sejak Raja ni. คือรสชาติของข้าวจะมีความหอม น้ำจิ้มคือเด็ดที่แบบเข้มข้นนะครับ แล้วก็ไก่แบบนุ่มมากนะครับทุกคน คือเวลาไปปัตตานีคือผมไม่พลาดนะครับ ร้านข้าวมันไก่กะคุณไดนะครับ จะบอกว่าอร่อยมาก จะมีข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ เป็นข้าวเหนียวมะม่วงที่แบบหอมจริงๆนะครับ เม็ดเรียงแบบสวยงามนะครับทุกคน แล้วก็แบบน้ำกะทิแบบเข้มข้นนะครับ แบบมะม่วงข้าวแบบสดสะอาดมากนะครับทุกคนถือว่าอร่อยมาก แล้วก็มาร้านต่อไปก็คือร้านซุปต้นมะขามนะครับทุกคน อันนี้เป็น ร้านซุปที่อยู่แบบอ่าก่อนที่จะเข้าในเมืองสายบุรีนะครับ ที่นี่เขาจะใช้วัตถุดิบแบบสดใหม่วันต่อวันนะครับ ทุกคนจะมีเนื้อจะมีไก่ปลาไหลอะไรแบบนี้คือแบบสดจริงๆนะครับทุกคนถ้ามาสายบุรีก็สามารถมาลองได้นะครับ นี่คือข้าวหมกอาหรับคนทำก็คืออยู่ซาอุดีแบบนานนะครับ แล้วก็แบบมาเปิดร้านที่นี่ ร้านเขาอยู่ในเมืองปัตตานีนะครับนี่ครับทุกคนจะมีข้าวหมกไก่ข้าวหมกปลาข้าวหมกเนื้อนะครับทุกคนแล้วก็จะมีขนมหวานนะครับ จะมีคูนาฟ่าชีสอะไรแบบนี้ครับผมสั่งเป็นคูนาฟ่าชีสแล้วก็โรตีนะครับโรตีชีสนะครับนี่หนึ่งร้านที่อร่อยมากนะครับทุกคนคือถ้าใครอยากกินข้าวหมกไก่ข้าวหมกปลาข้าวหมกเนื้อก็สามารถมาร้านนี้ได้เลยนะครับผมครับมาร้านต่อไปก็คือร้านขนมโบราณนะครับ เป็นขนมอ่าตะปงเบกอนนะครับทุกคนเป็นขนมที่แบบทำมาจากมะพร้าวนะครับ อันนี้เขาใช้มะพร้าวอ่อนนะครับ คุณยายบอกว่าต้องใช้มะพร้าวอ่อนถึงจะอร่อยนะครับผมแบบรสชาติที่แบบหอมแล้วก็แบบได้กลิ่นมะพร้าวอ่อนแบบชัดเจนนะครับทุกคนคือก็พอกัดเข้าไปมันนุ่มมัน มันหอมมะพร้าวนะครับทุกคน อันนี้ร้านอยู่ใกล้กับอ่าหาดวาสุกรีครับ อยู่ในสายบุรีนะครับทุกคนเป็นอีกหนึ่งร้านที่อร่อยจริงๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งร้านถ้ามาหาดวาสุกรีที่สายบุรีก็สามารถมาแวะอ่าอุดหนุนยายได้เลยนะครับทุกคนจะบอกว่าขนมเขาแบบอร่อยจริงๆนะครับ และนี่ก็คือร้านเด็ดในจังหวัดปัตตานี อี พี ที่สองนะครับทุกคนก็จะบอกว่าในปัตตานีมีของกินแบบอร่อยๆแบบเยอะมากนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้ผมแบบอ่าทำ อี พี สามนะครับทุกคนหรือถ้าใครมีร้านเด็ดๆในปัตตานีนราธิวาสยะลาก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะทุกคนคอมเมนต์อ่าชื่อร้านคอมเมนต์เมนูที่ร้านและก็รสชาติอะไรแบบนี้สามารถแบบอ่าคอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี ที่สามนะครับทุกคนอัสสลามุอะลัยกุมนะครับ